สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of convallaria นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงโปรแกรมนะครับ ต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ เอามาใช้งานกับการเล่น Sword of convallaria อย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งหมีทำอยู่นะ เพราะว่าหมีเล่นหลายเกมมันทำให้หมีมีความสุขจริงๆทำให้หมีนี่หมีอาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับ ไม่ลำบากนิดหรอกลำบากเยอะเลยแหละ เดี๋ยวก่อนจะฟาร์มเราก็ต้องมีสตีน่าถูกไหมครับ ซึ่งสตีน่าเราหาจากไหนเราสามารถกดรีได้4ครั้งต่อ1วันนะครับ ซึ่งจริงๆก็ควรรีอย่างน้อยก็คือ3ครั้ง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกล่าวว่าจะเก็บเพชรไปเปิดตัวใหม่ก็สามารถจัดได้แต่ว่าหมีว่าควรจะรีครับ ไม่งั้นเลเวลช้ามาก แล้วเลเวลช้ามันก็ทำให้พลังเราน้อยนะ ใส่ของอัปเกรดช้านะครับ มันก็ทำให้เราไต่หอ หรือว่าผ่านด่านยากนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปเป็นในส่วนการเติมสตีน่าอีกขั้นหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเล่นจริงจังหมีว่าควรเติมอ่ะ นี่ครับ แพ็คเพิ่มพลังนี่เองขวดบวกพลังงานนี่เองนะครับ ก็มีอยู่ขายแพ็คเดียวเกมนี้แปลกนะ ปกติเกมอื่นบานนี้ขายเป็น100ขวด50ขวดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ มันมีซื้อขวดที่ไหนจำเพิ่มมากกว่านี้ไหมมีเห็นแค่2จริงมีอยากได้สัก100ขวดอ่ะ กูจะไปปาล์มฟัม กูจะไปปาล์มแบบ ปั๊มเลเวลข้ามศตวรรษเลยนะ บอกเลยตรงนี้ต้องโจโจ้กันหน่อยแล้วไม่ได้ <laughs> ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆหาสตีน่ามาทั้งหมดแล้วหมีก็ขออนุญาตแนะนำการฟาร์มแบบวิธีใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรากดไปในส่วนการฟาร์มนะครับเราลุยด่านเลยครับ เอ๊ะด่านหมีเปิดอยู่หรือเปล่าวะ มาไปลุยด่านล่าสุดเลย auto ด่านล่าสุดโชว์เลยละกันทีมันแข็งแกร่งนะไม่ได้เลย เอา 4-3 เนี่ยครับ ตอนนี้เขาเปิดแล้ว เปิดตอนเลเวล29ครับมีอีก29แล้ววันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย เอาพูดตรงๆเลย วันนี้ติดเกมอื่น วันนี้ยังทำติดงานเกมอื่นนะครับ เราเริ่มการใช้งานเลยครับ กด Start Battle ไปเลยครับ แล้วโปรแกรมที่ว่าก็คืออะไรใช่ไหมครับแน่ๆ UGPhone เนี่ยเพื่อนๆเอา UGPhone นี่เหรอ UGPhone เป็นโปรแกรมที่เหมือนเราจำลองเซิร์ฟเวอร์ครับ เราเปิดเกมคือจำลองเซิร์ฟเวอร์ ไม่เกี่ยวกับเครื่องเรา เปิดเสร็จมันอยู่ในฐานเครื่องของ UGPhone เลย ซึ่งวิธีการเปิดก็คือเพื่อนๆจะต้องมั่นใจว่าเพื่อนๆสามารถ auto ผ่านด่านได้ ก็สำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจมานั่งเปิดดูอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหมีจะโชว์สาธิตการใช้งานนะครับ อันนี้คือหมีน่าจะผ่าน 100% อยู่แล้วเรามาคิดว่านะ คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับอันนี้หมีกดสตาร์ทไปเลย อย่าลืมจะใช้ UGPhone ต้อง auto ผ่านนะครับ ถ้าเกิด auto ไม่ได้ มันก็ต้องเล่นเองใช่ไหมล่ะอันนี้สมมติ auto คิดว่าผ่านครับทำไงต่อกดซ้ายบนเอ้ยกดซ้ายกลางที่เป็นปุ่มเขียวๆเห็นไหมครับ เพื่อให้มันจัดการ auto ของมันเอง เท่ากับว่าตอนนี้เราจะเหมือนเป็นการเช่าเซิร์ฟเวอร์อยู่นะ ของ UGPhone อยู่เขาก็จัดการของเขาเองเห็นไหมหมีก็กดออกมาจบแล้ว แค่นี้ครับเห็นไหมเสร็จแล้วอ้าวแล้วเดี๋ยวหมีไปทำอะไรครับก็ไปกินข้าวนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิใครบอกหมีก็ไปเล่นเกมอื่นดีเห็นไหมเนี่ยหมีทำอย่างเงี้ยมีถึงมีเวลาสามารถเล่นได้10เกมนี่คือเคล็ดลับของหมีเลยนะครับเผื่อใครอยากจะจัดตามก็ได้อันนี้มิวเพิ่งเขาเพิ่งจ้างนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรีวิวให้เขาอีกนะครับ จะว่าไปเอาเล่นเกมอะไรดีวะเนี่ยให้เป็นด่านน่าจะจบประมาณ2นาทีไม่เกินนี้นะครับเอาเกมอะไรดี Ragnarok Rebirth ก็ได้มา วันนี้ยังไม่วันนี้เพิ่งเข้าไปตีบอสครบแล้วแต่ยังไม่ได้ไปดูตลาดนะขอหน่อยแล้วกัน ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเล่นเกมเยอะแล้วเพื่อนๆอาจจะแบบเล่นหุ้นหรืออะไรที่แบบว่ามันต้องใช้เวลาดูจอบ่อยๆอย่างเงี้ยแบบเกมมันต้อง auto มันเสียเวลาใช่ไหมล่ะ แต่คือจริงๆมันจะมีกดผ่านด่านก็จริงแต่มันจะเสียตัวละครครับมันจะเสียตัวละครวันนึงได้ไม่กี่ทีหรอกจริงๆใช้อย่างนี้จะคุ้มกว่า อันนี้คือตอนนี้ในเกมคือมันก็ตีของมันเองเหมือนเดิมครับอย่างที่หมีบอกคือ UGPHONE มันเป็นการเช่าเซิร์ฟเวอร์เราแค่กด auto ในเซิร์ฟเวอร์ของ UGPHONE มันก็จะทำงานของมันเองแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้โอ้โหไม่ได้การมดดำเขินเบยทำไงต่อครับวันนี้ขายของออกว่ะเฮ้ยรวยโอ้โหได้ตังค์เป็นแสนเลยว่ะโอ้ยเยอะเยอะดีใจ ดีใจอย่างไม่น่าเชื่อนะครับแล้วทำอะไรครับ เห็นไหมขนาดที่เขาสงครามกันอย่างหน้าซีดหน้าสั่นเราก็มาเล่นเกมอื่นเฉยเลยนะทำเป็นคนอย่างเงี้ยหมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอลงขออนุญาตขายเพราะวันนี้คงไม่ได้เข้าแล้ววันนี้เดี๋ยวต้องไปเล่นมิวอีกนะครับเขาจ้างมิวนะต้องไปเล่นมิวนะครับ <laughs> ผมไม่รู้แล้วตอนนี้เกมอะไรมาอยู่บนหัวตอนนี้เล่นหมดแล้วไม่สนอะไรทั้งนั้นละ อะไรเป็นเงินคือดีครับอะไรที่ไม่เป็นเงินคือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ แต่แหละแต่คือก็เป็นการหาชื่อเสียงในตัวหมีเร็วขึ้นด้วยนะครับคนก็จะรู้จักหมีไวขึ้นประมาณนี้นะครับ สมมติตอนนี้หมีลงตลาดทำอะไรเสร็จหมดแล้วหมีอยากจะไปเล่นเกมอื่นอ้าวโหขายได้อีกเหรอโอ้โหหวานๆเลยวันนี้ได้160,000เลยนะเนี่ยโอ้ ตอนนี้หมีเคลียร์แล็กเสร็จแล้วเพราะว่าทำ quest กิจกรรมอะไรครบหมดแล้วหมีทำไงต่อหมีอาจจะไปเคลียร์เกมอื่นก็ได้แต่ว่าตอนนี้หมีว่าจบด่านแล้วเราก็เข้าสู่ UGPHONE ครับผม เข้าไปดูนี่เคลียร์ยัง เคลียร์นะเว้ยไม่ใช่แพ้เขาอายเขาเขินเลยเอายังไม่จบนะเห็นไหมแต่คือตอนนี้ UGPHONE มันเล่นไปเกือบจบแล้วเพื่อนๆเห็นไหม นี่เหลือตัวสุดท้ายครับอ้าวแล้วไอ้แม่มดเรามันเผาพวกเดียวกันเองทำไมวะเอาหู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 ซีดเลย monster ตกเป็นพันนะตอนนี้ทำเป็นเล่นไปไม่ใช่แบบง่ายๆแล้วนะตอนนี้ นี่ใส่ของลุงหมดตัวนะครับแม่มดอะไอ้อะไรนะมาเรีย หอกมาหัวมันลูกยักษ์ ตูมพี่คาดมาเข้าไป พอเราอยู่ใน buff เราได้โจมตีด้วยครับใครก็สู้เพลงดับนัดเดชิอยู่หูถึกชิบหายปกตินี่ต้องบอกว่าพี่หัวดำหมีนี่ ฟาดที1,800 2,000แต่ตะกี้ไม่ติดคีด้วยแหละคือ monster มันถึกอะนะ เห็นปะผ่านด่านแบบเราไม่จำเป็นต้องมาดูจอเลยเห็นไหมเรากด auto ผ่านวินวินใสๆไปเลยก็สำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากมานั่งกด auto แบบ หน้าจอตลอดเวลาก็สามารถใช้ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำนิดนึงบางคนพูดเรื่องเซิร์ฟเวอร์ lag อะไรแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตบอกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆ lag ใช่ไหมครับให้ทำตามนี้เลยเพื่อนๆกดคำว่ามากกว่าครับตามรูปเลยเห็นไหมครับเสร็จแล้วก็มากดการเปลี่ยนอุปกรณ์ สำหรับคนที่ค้างหรือ lag นะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับมันจะขึ้นเห็นไหมมันจะขึ้นเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงสิงคโปร์ญี่ปุ่นให้เพื่อนๆเลือกMS ที่ถูกที่น้อยที่สุดก็คือฮ่องกงเห็นไหมครับแต่ปกติเซิร์ฟเวอร์ของ UGPhone จะเป็นในส่วนสิงคโปร์นะสิงคโปร์มันจะ MS น้อยน้อยสุดนะครับก็คือไวสุดนะครับประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกครับถ้าค้างเมื่อไหร่มากดที่มากกว่าแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เลยแค่นี้ครับสำหรับคนที่ค้างแล้วแบบ ไม่รู้วิธีแก้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ก็ลองทำดูแล้วกันนะครับ นี่หมีก็แนะนำการเล่น เป็นโปรแกรมช่วยเหลือแล้วกันสำหรับการเล่นเกมให้ทรงประสิทธิภาพมากกว่าเดิมประมาณนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นหลายเกมอาจจะต้องทำแบบนี้แต่ว่า หรือว่าเพื่อนๆที่แบบอาจจะมีกิจกรรมประจำวันอย่างเช่นแบบ เรียนหนังสือออนไลน์เอาผ่านมาอย่างนี้อยากเล่นเกมด้วยก็ไม่เห็นยากเลยก็เปิด UGPhone ถูกไหมครับเสร็จแล้วก็ไปเปิดมัน auto ไปเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปดูหนังก็ได้นะ ไปดูหนังก็ได้ถูกไหมครับหรือว่าเรียนอยู่ก็เรียนออนไลน์ไปอย่าไปดูแอบดูหนังโป๊นะไม่ได้นะ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ นั่นแหละครับก็อย่างบางคนอย่างบางคนเล่นหุ้นนี่ไม่ได้นะหมีก็เล่นนะคือหมีจะบอกว่าหุ้นนี่ไม่ได้นะต้องดูทุกวินาทีเลยนะบางทีก็อาจจะแบบกด auto แล้วเฮ้ยตรงนี้มันซีเรียสอยู่ไงมันจะต้องช้อนแล้วใช่ไหมก็อาจจะแบบกดสับมาดูหุ้นก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการใช้ UGPhone ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกนิดนึงก่อนลืม เดี๋ยวพูดถึงราคาก่อน เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงราคาซื้อขายกันสักนิดนึงนะครับตอนนี้ UAP จะอยู่ที่ ตกแค่วันละ9บาท50 ตังค์เองนะครับแล้วก็ GVIP จะตกอยู่ที่วันละ10บาท50 ตังค์นะครับแต่ว่าตอนนี้มีราคาเหมาขายครับ30 วันกับ90 วันเพื่อนๆสามารถจัดยาวได้เลยนะแบบโอ้โหอยู่กันแบบเป็นแฟนคลับ นี่ถ้าเกิดสมมติใครอยู่ซื้อกันยาวๆนะครึ่งปีปีนึงเนี่ยบอกได้นะครับเดี๋ยวเจ้าของ UGPhone เดี๋ยวให้ดาวส่งไปทางจดหมายเลยเป็นดาวรูป UGPhone เอาไหมโคตรสวยเลยนะบอกเลย อันนี้ล้อเล่นนะแต่อย่างที่บอกคือถ้าแฟนคลับใครที่ใช้กันบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวทางทีมงานน่าจะมีประกาศครับแบบให้ของอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะเอาไปสะสมอะไรประมาณนี้นะครับ และที่ราคา 90 วันนะครับ 50% นะ spin off เลยนะ UVIP นะครับตกที่ 1,360 บาทจะเหลือแค่680 เท่านั้นเองนะครับตกแค่วันละ7บาท50แล้วก็เป็นส่วน GVIP ตกวันละ1ตกจาก 1,440 บาทนะครับ จะเหลืออยู่แค่ 720 บาท ต่อวันคือวันละ 8 บาทนะครับ แล้วก็ UAP 465 บาท เหลือ 285 บาท แล้วก็ GVIP 540 บาท เหลือแค่ 320 บาทต่อ 30 วันเท่านั้นก็คือ 1 เดือนนะครับ ถูกมากนะ แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากทดลองก็สามารถใส่โค้ด Lucky Bear ได้เลยครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถซื้อได้เอาทดลองก่อนเอาวันหนึ่งก่อนก็ได้ วันละ9บาท50 ตังค์ถือว่าถูกมาก แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าจะซื้อเป็นราคาเหมาเลยก็ได้ครับ มันก็จะมีในส่วน 7 วัน จะมีในส่วน 7 วันนะครับแป๊บนึงนะครับนี่ครับ 7 วันคือ 49 บาทเห็นป่ะ ถูกมากก็เหลือแค่ 49 บาทวัน โอ้โห 49 บาทต่อวันเองอะโอ้โห ฟินฟินเลยนะ บอกเลย จะลืมเลือกสิงคโปร์ด้วยนะครับยังไงก็ขอให้คนอย่าลืมมาใช้ UG Phone กันทุกคนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวหมีก็คงจะเล่นทุกเกมนะครับ ใครจะคงจะเจอหมีจนเบื่อเลยแหละเอา Lucky Bear ครับผมไม่ต้องห่วงครับเราเจอกันอีกนานนะครับ แล้วก็หมีก็จะพยายามทำการช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเผื่อใครจะลองใช้โปรแกรมช่วยเหลือในการเล่นเกมก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยด้วยนะครับ อย่าลืมนะตอนนี้ UG Phone มีขายนะครับ 30 วันกับ 90 วันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะลองใช้ก็เอาไปในส่วน 7 วันก่อนก็ได้ประมาณนี้นะครับขอให้คนเล่นเกม Sword of convallaria อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ